จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเพลิงไพรนำกลับมาให้ชมกันเป็นตอนแรกนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ปัจจุปันเนนะยาเป็นติ ควรดำรงอยู่ด้วยสิ่งที่เป็นปัจจุบัน
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูบรรยากาศของขบวนพาเหรดปิดฉากเทศกาลไพรมัน สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ความเท่าเทียมทางเพศในไทยได้เกิดขึ้นแล้วครับกลุ่มเพศทางเลือกออกมาร่วมกันเดินขบวนเพื่อเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมในไทยและเตรียมวางแผนรับรองคู่ชีวิตตามกฎหมายเราจะลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ